ดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นปัจจัยการผลิตพื้นฐานที่สำคัญของการเกษตรกรรม ซึ่งเป็นอาชีพหลักของประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยมาช้านาน แต่ปัจจุบันการเกษตรได้แปรเปลี่ยนจากการผลิตเพื่อยังชีพ มาเป็นการผลิตเพื่อการค้าเป็นส่วนใหญ่ ประกอบกับประชากรได้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว เกิดการขยายพื้นที่ทำกิน มีการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าอย่างหนัก ทั้งในที่ราบและที่สูง เพื่อนำไม้มาใช้สอย และนำพื้นที่มาใช้ประโยชน์ต่างๆกัน เป็นผลให้สิ่งแวดล้อมธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เป็นอันตรายแก่คน และสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ปัญหาน้ำท่วม ดินถล่ม ฝนแล้ง เป็นปัญหาที่นับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น ในส่วนของพื้นที่ลาดชัน มีการบุกรุกแผ้วถางทำไร่เลื่อนลอย ใช้ประโยชน์ และจัดการทรัพยากรที่ดินอย่างไม่ถูกวิธี ทำให้หน้าดินถูกชะล้างพังทลาย ตะกอนดินถูกพัดพาลงไปในลำน้ำ ส่งผลให้แม่น้ำลำธารตื้นเขิน และเกิดน้ำท่วมฉับพลัน จากการสำรวจพบว่า พื้นที่ที่มีความลาดเทหลายแห่งในประเทศไทย หากไม่มีการจัดการที่ดินอย่างถูกวิธีแล้ว จะสูญเสียหน้าดิน เนื่องจากพายุฝน หรือลมพายุไปได้ถึง1 นิ้ว ภายในเวลาเพียงปีเดียวเท่านั้น หน้าดินที่สูญเสียไปนี้ นักปฐพีวิทยาหรือนักวิชาการดินคาดคะเนว่า หากปล่อยให้ขบวนการเกิดดินเป็นไปโดยธรรมชาติแล้ว กว่าจะได้หน้าดินที่มีความสมบูรณ์หนา1 นิ้ว จะต้องใช้เวลา 300 ถึง 1,000 ปี ด้วยเหตุนี้จึงได้มีความพยายามศึกษาทดลองหาเทคโนโลยี หรือมาตรการอนุรักษ์ดินและน้ำที่ช่วยลดการไหลบ่าของน้ำจากที่สูง และลดการชะล้างพังทลายของดิน ในพื้นที่ลาดเทที่ระดับต่างๆ ซึ่งจะมีผลให้ลดการสูญเสียหน้าดิน ช่วยรักษาธาตุอาหาร ความอุดมสมบูรณ์ของดิน ให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ เพื่อการเกษตรกรรมอย่างได้ผลเป็นระยะเวลานานอีกด้วย หนึ่งในงานศึกษาทดลองดังกล่าว คือ โครงการศึกษาเทคโนโลยีการจัดการที่ดินบนพื้นที่ลาดชัน เพื่อการเกษตรที่ยั่งยืน ซึ่งดำเนินการโดยสถาบันจัดการทรัพยากรน้ำนานาชาติ หรือ อิลมี่ ร่วมกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวม 7 ประเทศ ได้แก่ จีน อินโดนีเซีย มาเลเซีย ลาว ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และไทย โดยได้รับเงินทุนสนับสนุนจากรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์
โครงการเกษตรเชิงอนุรักษ์บนพื้นที่ลาดชันนั้น ได้ทำกันมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2531 โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญที่จะค้นหามาตรการวิธีการที่เหมาะสมที่จะป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดินที่จะเป็นการรักษาหน้าดิน และลดการไหลบ่าของน้ำ ในพื้นที่ลาดชัน ที่ระดับต่างๆกัน 12 ปีผ่านไป เราก็ได้มาตรการและวิธีการที่เหมาะสมกับความลาดเทของพื้นที่ที่ระดับต่างๆกัน จึงเป็นจุดสำคัญที่ให้รัฐบาลของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นผู้ให้ทุนในด้านนี้ มีความคิดว่าถ้าได้เทคโนโลยีที่เหมาะสมเช่นนี้แล้วทำไมจึงไม่ไปส่งเสริมให้เกษตรกรเอาไปใช้ให้เกิดผลอย่างจริงจังที่จะเป็นการสร้างความยั่งยืนเป็นการขยายผลมากขึ้นไปอีก ตรงนี้เองเรามีประสบการณ์จากการที่ได้ไปศึกษาหลักการสำคัญก็คงมีเพียงว่า เมื่อมันมีการชะล้างหน้าดินออกมาอย่างนี้ก็จะต้องมีการ รักษาไว้ให้ได้ด้วยการสร้างแนวที่เรียกเป็นแถบอนุรักษ์หรือแนวขวางความลาดเทของพื้นที่
ในการส่งเสริมเผยแพร่ขยายผล เพื่อให้เกษตรกรเกิดการยอมรับ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน จึงต้องอาศัยกลยุทธ์ในการดำเนินการดังนี้
ในประการแรกที่สำคัญคือว่าเราจะใช้ชุมชนเป็นตัวตั้ง เราได้ไปสำรวจพื้นที่ต่างๆที่มีปัญหาในการชะล้างพังทลายของดินสูง แต่หากเกษตรกรเจ้าของพื้นที่ไม่เอาด้วย มันจะมีประโยชน์อะไรที่จะทำให้เกิดการไปลงทุนลงเวลาแล้วเกษตรกรไม่เอาด้วย เมื่อโครงการหมดไปก็ถือว่าไม่มีการทำงานต่อ ซึ่งผิดหลักการของการเกษตรอย่างยั่งยืน ด้วยเหตุนี้เราจึงเลือกว่า 1 ต้องเป็นหมู่บ้านที่มีปัญหาการชะล้างพังทลายของดิน 2. คนในพื้นที่มีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหา การชะล้างพังทลายของดิน นะแล้วเขาพร้อมที่จะ ทดลองทดสอบแล้วก็ปรับใช้ การคำยอมรับในที่นี้ผมขอใช้คำว่าปรับใช้ไม่ใช่หมายความเขาต้องรับไปทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับที่เราคิดที่เราทำหรือที่ได้มีการทดสอบมาแล้วเขาสามารถไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับสภาพความเป็นจริงของท้องถิ่นเหมาะสมกับความพร้อมของครัวเรือนของเขาในปัจจัยต่างๆเราก็ให้เกษตรกรอาสาสมัครเข้ามาแล้วนำเกษตรกรอาสาสมัครเหล่านี้ไปรับการอบรมที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 6 จังหวัดเชียงใหม่กรุณาเป็นวิทยากรให้เราเพราะเขามีประสบการณ์จากการวิจัยเรื่องนี้กว่า 10 ปี เรามีแปลงทดลองให้เห็นเรามีแปลงทดสอบขยายผลให้เห็นเรามีวิธีการต่างๆให้เห็น เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็ไปเรียนรู้ที่นั้น หลังจากเรียนรู้มาตรการวิธีการที่จะลดการชะล้างพังทลายของดินแล้วเรายังให้เกษตรกรคุยกับเกษตรกรด้วยกันเองว่าเขาไปทำแล้วก็เห็นอย่างไรแล้วทำยังไงถึงจะดีขึ้นได้ผลอย่างไร แล้วเราก็ปรึกษากันว่า โดยขนาดเนื้อที่ในขนาดของครัวเรือนของเกษตรกรขนาดนี้โดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับก็จะมี 3-6 คน แรงงานมีเพียง 1-2 คนเท่านั้นนั้นตรงนี้เราไม่อยากให้เกษตรกรลงทุนหรือลงแรงในการทำพื้นที่ในขนาดที่ใหญ่โตเกินไปเราก็เลยแนะนำว่า ทำคนละสัก2งานก่อน และเมื่อจะทำ2งานเขาจะไปใช้ในพื้นที่ไหน แล้วจะสนใจจะปลูกพืชอะไรเป็นแถบอนุรักษ์ เช่นหญ้าแฝก หญ้าอื่นๆที่เอาไปเลี้ยงสัตว์ได้ กระถินถั่วมะแฮะซึ่งจะเป็นผลดีตรงที่ว่าถั่วมะแฮะนั้นเอามาคลุมดินได้ เมล็ดเอามาขยายพันธุ์ได้เอาคลุมดินแล้วเกิดไนโตรเจนที่จะสะสมในดินกระถินนั้น ปลูกเข้าไปร่วมแล้ว3ปี จะมีความคงทนเอามาใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่างต่างกันดังนี้เป็นต้นระหว่างแถบอนุรักษ์เขาจะสามารถปลูกพืชอะไรก็ได้ที่มันเป็น ประโยชน์ต่อครัวเรือนซึ่งเราเน้นในเรื่องของการให้มีกินก่อนปลูกทุกอย่างที่กินได้ มากกว่าปลูกทุกอย่างที่ไปขายจะทำให้เกิดปัญหาตลาดทำให้เกิดปัญหามีเงินแต่ไม่มีกินเพียงพอไม่มีประโยชน์ครับนั้นตรงนี้เราพยายามสร้างจิตสำนึกอันนี้ ตรงนี้หนึ่งฤดูปลูกผ่านไปเกษตรกรก็จะใช้ วิธีการเปรียบเทียบวิธีการเกษตรเชิงอนุรักษ์แบบต่างๆกันไปเกษตรกรรู้การเปลี่ยนแปลงเรามีบ่อดักตะกอนดินไว้ท้ายแปลงเขาจะรู้ว่าพอท้ายฤดูปลูกเนี่ยเขามาวัดกันดูแล้วช่างดูแล้วแปลงไหนที่ให้ตะกอนดินมากก็แสดงว่าแปลงนั้นให้ผลในการชะล้างพังทลายของดิน น้อย แปลงไหนที่มีตะกอนลงมาน้อยก็แสดงว่าให้ผลในการป้องกันได้สูงมากด้วยเหตุนี้เกษตรกรจึงสามารถที่จะอธิบายคนอื่นถึงการเปลี่ยนแปลงได้เพราะเขาลงมือทำด้วยตนเองสิ่งอื่นที่เราต้องทำถือเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญเราจะ สนับสนุนโดยการให้เครือข่ายข้อมูลข่าวสาร ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราได้ผลิตฐานข้อมูลที่จะเข้าไปเรียนรู้ในคอมพิวเตอร์ โดยไม่ต้องเข้าระบบอินเทอร์เน็ต ที่เราเรียกว่าออนไลน์ เดี๋ยวนี้เราทำออฟไลน์เว็บไซต์ คือเข้าคอมพิวเตอร์เรามีแผ่น CD เข้าไปนะฮะแผ่น CD-ROM ก็สามารถจะเข้าเรียนรู้ฐานข้อมูล วิธีการเกษตรเชิงอนุรักษ์แบบต่างๆ กันได้ เป็นการตอบคำถามของผู้สนใจได้ นอกเหนือจากนี้เรายังสร้างเครือข่ายของการวิจัยส่งเสริมและเกษตรกร เพื่อให้เกิดการสนับสนุนเกื้อกูลกันระหว่างงานวิชาการงานส่งเสริมและผู้ใช้จริง
หมู่บ้านโนนพัฒนาตำบลเลยวังไสเป็นหมู่บ้านหนึ่งในอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยที่ประสบปัญหาการชะล้างพังทลายของดินสูงมาก ในอดีตหมู่บ้านนี้เคยเป็นหมู่บ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์หมู่บ้านหนึ่ง
มัน ชื่อว่า ตะบัวว่าติผมนี่ก็ เอ๊ะมันก็ เกิดมานี้ก็ได้ใหญ่มานี้มันก็ 67 ปีกับเนี้ยละ
เออ
ข่มทุกข์ข่มยากข่ม ผ่านเรื่องกันข่มทุกข์ข่มยากนี่ก็ผ่านมาหลายเติบ67 ปีเนี่ย แต่ก่อนมัน ถ้าเป็นเด็กอยู่หุ้นอยู่ บ้านเก่าห้วยเหนียม บ้านบ่อึดบ่ยากบ้านนี่ก็บ่อึดบ่ยาก ผสมผสานกันมันเหมือนกันนำห้วยเลย แม่นี้มัน กินกันหมูป่าหน้าน้ำกินของเดียวกันนี้ บ่อึดบ่ยาก แต่ก่อนนะ
แต่ก่อนอึดบ่ยากติ เราเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเด้ เฮ็ดซะใด
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่ ปลานี่เป็นปลาคึมปลา ทึบเนาะเขาเอิ้นปลาทึบ
เออ
ปลาทึบ
ปลาทึบปลาดง
ปลาทึบปลาดงนะ ต่างคนต่างฝัน ไปมักได้ฝันไปเลยเฮ็ดได้ปีนี้ ปีหน้ามา ไปฝันบนไม้ซิมบนเก่า
อืม
คันไปเฮ็ดบนเก่านี่มัน เฮ็ดให้เก่านี่มันหยับเข้าคันเฮ็ดให้ใหม่หยับออกเขาว่างั้นเฮ็ดให้เก่ามันหกมันหยับเข้าหยับเข้ามันได้ผล
อืมอืม
มันได้น้อย
สมพอบ่
ปลามันก็ทึบ แล้วก็เข้าก็บ่ใครดี ปลาบ่ เข้าบ่ใครดี
แสดงปลาบ่แจ้ง
ปลาบ่แจ้ง
ปลามันบังปลามันงำแต่ก่อนนะ
แล้วก็เฮ็ด 4 ถอ 5 ถอนี่ก็บ่กุ้มกิน
อืม
เข้ามัน งามสูงขึ้นแล้วเกี่ยวนี่ยื้อเกี่ยวเห็นแล้วมัน บ่มัก เป็นเข้าเขาเอิ้นเข้าเป็นเข้าเท่าภาษีวัวนะเขาบ่มัก
อืม
บ่กุ้มกิน แล้วก็ ฮอดเดือน7เดือน8มาก็ได้หาข้าวกินอยู่คือเก่า
อืม
ไปหาปากเบ็ดนะมัดเบ็ดทบเขานี่ไปปากเบ็ด ได้ป่ามาทาบขอนมาก็ไปแลกข้าวกินอยู่
ปลาก็หาง่ายชิ้นก็หาง่ายแต่ก่อนนะ
ปลาก็หาง่ายสิ่งก็หาง่าย
อ๋อ
แต่เมื่อชุมชนขยายตัวขึ้น ชุมชนขาดความเข้าใจในการทำการเกษตรแบบยั่งยืน ต่างฝ่ายต่างบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อทำกิน จึงทำให้หมู่บ้านโนนพัฒนาประสบปัญหาการชะล้างพังทลายดินสูง ดังนั้นสถาบันอิลมี่ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตร จึงเลือกหมู่บ้านโนนพัฒนาเป็นหมู่บ้านนำร่อง เพื่อเผยแพร่แนวทางการจัดการที่ดิน
เหมือนกับเนี่ยเราออกแรงปลูกไม่ต้องเพื่อแก้ปัญหาของที่นี่
เพื่อการเกษตรกรรมที่ยั่งยืนบนพื้นที่ลาดชัน
แต่ถ้าคนเราอยู่ที่นี่ไม่กระตือรือร้นนะ
ไปสู่เกษตรกร เพื่อให้มีการยอมรับปรับใช้
คนอื่นช่วยก็ไม่สำเร็จ
มาตรการหรือวิธีการป้องกัน การชะล้างหน้าดิน ร่วมกับเทคนิควิธีการอย่างอื่น ที่จะช่วยรักษาหน้าดิน และปรับปรุงบำรุงดินไปด้วยกัน คำพันธ์ศรีบุรินทร์เป็นเกษตรกรแกนนำที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าวด้วยเหตุผลที่ว่า
มาแต่ก่อน ทำไร่ข้าว ทำไร่เดือยไร่ข้าวโพดนะครับ ก็ทำมาเรื่อยๆก็ แต่ก่อนก็พออยู่ได้พอช่วงปีระหว่างปี35 36นะครับ มีอาการคับขันเหลือเกินก็คือ ที่ดินก็ รู้สึกว่าดินจืดนะครับชาวบ้านนี่เรียกว่าดินจืดคือดินแกะแกน คือทำไร่เลื่อนลอยนะคือทำไร่นี้คือ มันมีการเป็นเข้าหัวโล้นนะครับเป็นเข้าหัวโล้นพอฝนตกมาก็ชะล้างมาทุกปี ไถทวนทุกปีนะครับไถทวนทุกปีก็เลยว่าทึกดินชะล้าง ฝนตกยางแห่งดินชะล้างลงที่แม่น้ำเลยนะครับแม่น้ำเลยก็เลยตื้นเขินนะครับ ก็คือพอหลังจากนั้นมาก็ ผมก็เลย มาคิดเอ๊ะ ทำมันอย่างก็เริ่มบ่ได้กินแล้วครับทำไร่ข้าวโพดก็บ่ใครได้ทำไร่เดือยก็บ่ใครได้ ก็เลยว่าออกแนวคิด ก็เลยว่ามาลองเอ๊ะมาชวนมาคุยกันกับว่า ในกลุ่มในหมู่บ้านลองเบิ่งว่าเอ๊ะเรามารวมตัวกันจัดเป็นกลุ่มเบิ่งเป็นหยัง ก็เลยว่าพอหลังจากนั้นก็คุยกันได้ก็ หากันออกไปศึกษาดูงานนะครับพอหลังกลับจากนั้นมาก็มาตั้งกันเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มขึ้นคือว่าตั้งกลุ่ม ซื้อกลุ่มคุณเลยพัฒนา การเกษตร อย่างยั่งยืนนะครับ ของบ้านโนนพัฒนาไปประชุมอบรมอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ กรมพัฒนาที่ดินเขต6นะครับ กรมพัฒนาที่ดินเขต6เชียงใหม่ ก็ได้ไปอบรมกันอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ไปดูงานที่น้ำตกแม่ฮ่องไคร้พอหลังจากนั้นผมกลับมา ไปนำกัน3คนกลับมาได้แนวคิดมาก็มาหากันเฮ็ดแปลงเรียนรู้ก่อนนะครับ แปลงตัวอย่างก่อนคือแปลง อยู่ที่เลยตัดหนุนพัฒนานะครับ มาเฮ็ดแปลงเรียนรู้ก็เลยสนใจกันว่าเอ๊ะเฮ็ดแบบนี้มันดี ก็ดินก็บ่สล้าง เพราะว่าบ่อนใดหน้าดินสล้างลงมาเราไปเฮ็ดแปลงไว้แล้วก็ได้ความรู้จากนั้นมานะครับ
นอกจากนี้ยังมีหมู่บ้านเครือข่ายที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าวด้วย
จุดประการแรกนะครับที่ผมมีความสนใจ คือเนื่องจากภูมิประเทศทางตำบลเลยวังไส มีความร้อนระอุผิดปกติไม่เหมือนแต่ก่อนๆสมัยโบราณนะครับ แล้วก็มีการ ไถดิน ทำให้อากาศร้อน ทีนี้พวกเราก็มาปรึกษากันจับกลุ่มกันนะครับ ก่อนใช้เวลาจับกลุ่มนี่ใช้เวลาถึง 5 วัน 6 วัน นะฮะก่อนจะมาเข้ามาอยู่โครงการนี้นะครับ ทีนี้เราปรึกษาเราก็ได้กลุ่มแล้วนะฮะตั้งกลุ่มเป็นประธานรองประธานนะฮะ ในเครือข่ายครั้งแรกยังไม่มีเครือข่ายนะครับมีกลุ่มเดียวเล็กๆก่อน 25 คนนะครับ ทีนี้เราเริ่มต้นด้วยในจุดตรงนี้พอดีเราก็ทำเกษตรแบบผสมผสานก่อนนะครับ ทีนี้มีแนวทางอนุรักษ์ดินและน้ำนี่คืออาจารย์สุรพล ท่านมาชี้แนะในปี 44 นะครับมาได้ 7 ปีนะครับ ได้จุดตรงนี้ครับแล้วก็ชวนกันทำอนุรักษ์ดินและน้ำ และรู้สึกว่าได้ผล โดยเฉพาะผมทำมาแล้ว 5 ปีด้วยกัน รู้สึกว่าดินนั้นดีขึ้น ทีนี้ก็ผมก็ประกายแบบว่ากระจายประกายต่อไปคือขยายความต่อไปนะต่อเครือข่าย หาลูกค้าพูดง่ายๆใครที่จะมาร่วมกันที่จะเป็นเครือข่ายในรอบๆภูหลวง นะครับ เดี๋ยวนี้เรามีเครือข่ายทั้ง 7 หมู่บ้าน นะครับที่จะทำในจุดตรงนี้ อนุรักษ์ดินและน้ำครับ
นอกจากการมีส่วนร่วมของชุมชนแล้ว ในส่วนของภาครัฐก็ได้มีนโยบายในการดำเนินการดังนี้
ครับจังหวัดเลยเป็นจังหวัดหนึ่งที่ประสบปัญหาน้ำท่วม นะครับป่าไม้ถูกทำลายมากนะครับและมีพื้นที่ลาดชัน ซึ่งหมู่บ้านที่เรายืนอยู่นี้ เป็นหมู่บ้านที่ประสบภัยธรรมชาติเราจึงกำหนดยุทธศาสตร์ของจังหวัด และเป็นยุทธศาสตร์ของกลุ่มจังหวัด กลุ่มจังหวัดเราประกอบด้วยจังหวัดอุดร จังหวัดหนองบัวลำพูและจังหวัดหนองคาย และกำหนดยุทธศาสตร์เรื่องการอนุรักษ์ ธรรมชาติเป็นยุทธศาสตร์หลักนะครับ ในปีที่แล้วจังหวัดเลยก็ได้ดำเนินการ ในการที่จะรักษาหน้าดิน เราปลูกต้นไม้เราทำฝายชั่วคราวฝายแมว เราทำฝายกึ่งถาวรเราปลูกหญ้าแฝกเราปลูก ไม้ไผ่ซึ่งทั้งหมดเพื่อต้องการ การชะลอของน้ำนะครับ ดังนั้นโครงการในการอนุรักษ์ดินที่ลาดชันนะครับในการพังทลาย ของดินนั้นเป็นเรื่องซึ่งตรงกับ วัตถุประสงค์หลักของกลุ่มจังหวัดเราและโดยเฉพาะจังหวัดเลยที่โครงการนี้เป็นโครงการที่เอาชาวบ้านเป็นหลัก ให้เขาตระหนักถึง ความสำคัญในการรักษาหน้าดิน หมู่บ้านนี้นะครับเขาสำนึกดีเพราะเห็นภัยจากการพังของดิน ภัยจากน้ำพัดเข้าไปในหมู่บ้าน ทั้งนี้เพราะเนื่องจากว่า เราได้ไม่ได้รักษาหน้าดินและปลูกพืชโดยต่างคนต่างปลูก โดยการรังแกธรรมชาตินะครับ หวังเพื่อจะได้เงินมาจากการปลูกข้าวโพด นะครับปลูกขิง ทำลายดินไม่มีทางวิชาการ ทางรัฐนั้นไม่ได้รังแกราษฎรนะครับแต่อยากจะให้ชาวบ้านอยู่กับธรรมชาติได้ ชาวบ้านสามารถ ปลูกพืชธรรมชาติ สามารถอยู่ใน กับป่าไม้ได้อยู่กับ พืชไร่ได้ แต่ว่าต้องมีหลักวิชา
เฉพาะอย่างยิ่งครับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนั้นก็อยากจะเน้นให้การส่งเสริมเรื่องนี้เป็นความยั่งยืน ไม่ใช่ทำแล้วก็แล้วไป เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเข้ากับประสบการณ์ของเกษตรกรอย่างแท้จริง อย่างเช่น การปลูกพืชเชิงอนุรักษ์แห่งนี้นั้นก็ไม่ได้คิดว่าไม่น่าจะลงทุนอะไร ปลูกแฝกเราก็มีหน่วยงานที่สนับสนุนอยู่แล้วจากสถานีพัฒนาดินจังหวัดเลย หาก แฝกไม่พอเราก็สามารถที่จะนำไปสนับสนุนได้ หรืออาจจะทำแปลงส่งเสริมแปลงขยายพันธุ์แฝกในหมู่บ้านเราก็ยังได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแปลงขยายพันธุ์แฝก แปลงขยายพันธุ์ถั่วมะแฮะ แปลงขยายพันธุ์พืชทุกชนิดครับ เพื่อที่จะแจกจ่ายให้พี่น้องเกษตรกรนำไปปลูกต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้เรายอมรับด้วยความเต็มใจ มันเกิดประโยชน์กับเราแล้วเนี่ยขอให้นำปฏิบัตินะครับ
ที่ นักวิชาการของกรมพัฒนาที่ดินจะต้องเข้าไปทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยว่าทำอย่างไรนะครับ เราต้องศึกษาว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดการชะล้างที่สำคัญคืออะไรนะครับ แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันหรือแก้ไขปรับปรุงดินให้เกษตรกรได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนนั้นอย่างไร ซึ่งวิธีการถ่ายทอดเนี่ยมันจะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับ ก็ตั้งแต่การอบรมให้ความรู้ในห้องเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะฮะแต่ตรงนั้นส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านจะเกิดความรู้นะแต่การยอมรับถามว่าเยอะไหมค่อนข้างจะน้อยนะสู้พาเกษตรกรไปดูของจริงไม่ได้นะเรียนรู้ในห้องปฏิบัติในห้องเรียนเสร็จแล้วมาดูของที่เกิดขึ้นจริงในสภาพธรรมชาตินะอันนี้ถ้าชาวบ้านก็เห็นว่าไอ้พื้นที่มีการปลูกพืชแล้วฝนตกลงมาแล้วเนี่ยดินมาไหลมาเป็นร่องเป็นร่องเนี่ยชาวบ้านจะเห็นปัญหานะฮะเสร็จแล้วเขาถึงจะมีความคิดปฏิบัติเอาวิชาความรู้ที่ได้จากในห้องไปปฏิบัติไปทดลองดู อีกอันหนึ่งก็คือพาไปดูพื้นที่ที่เขาทำแล้วและได้ผลสำเร็จแล้ว อันนั้นจะเป็นตัวที่จะจูงใจ เกษตรกรได้ดีมากทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็ต้องใช้หลายหลายรูปแบบ อีกวิธีการหนึ่งที่ สามารถจะทำให้ชุมชนนี่ปฏิบัติร่วมกันได้คือ การทำงานแบบมีส่วนร่วม ให้ชาวบ้านเขาวิเคราะห์ปัญหา และก็หาทางแก้ไขปัญหาแบบมีส่วนร่วม โดยความคิดของชาวบ้านเอง อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้ชาวบ้านเกิดการยอมรับ และป้องกันการชะล้างของไหลของหน้าดินครับ
และกว่าที่โครงการนี้จะก้าวมาสู่ความสำเร็จอย่างที่เห็นกันนั้น ก็มีข้อคิดที่น่าสนใจไม่น้อยทีเดียว
ผมอยากจะฝากข้อคิดเอาไว้ให้กับพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจ และยังไม่ทำนะครับ ขอให้ช่วยกันทำไปเถอะ คือนึกถึงสิ่งแวดล้อม ต้นน้ำลำธารและดินของเรานี่มีโอกาสที่จะเสื่อมโทรมไปทุกวันนะครับ เอาไว้ให้ลูกให้หลาน ถ้าเราเกิดขืนปล่อยไว้อย่างนี้ครับลูกหลังก็ลอยขึ้นมานะครับ และหนี้สินก็พรุงพรังตามมานะครับ อย่าหวังรวยเลยครับ ขอเพียงแต่พออยู่พอกินก็พอครับ
และจุดสำคัญคือชาวบ้านจะอยู่ธรรมชาติ ชาวบ้านเป็นวิทยากรเอง ชาวบ้านรักษาป่าของตนเอง ถ้าใครมาทำลายทรัพยากรของชาวบ้าน นายทุนจะมาปลูกพืชที่ทำให้ดินเสียหาย ชาวบ้านจะต่อต้าน และเมื่อเกิดไฟไหม้ป่าแล้ว ชาวบ้านจะช่วยดูแล เป็นการพัฒนาที่ถูกต้องที่ยึด ชาวบ้านเป็นหลักนะครับ ชาวบ้านเขาประสบภัยเขาเองเขารู้อยู่แล้วว่าเขารอดตายมาแล้วนะครับนั้นก็จะไม่ให้เกิดอีก ผมโครงการนี้ซึ่งยึด ประชาคมหมู่บ้านเป็นหลัก ยึดความเข้มแข็งของ หมู่บ้านเป็นหลัก ผม เห็นว่าเป็นแนวความคิดที่ถูกต้องครับ
คนครับ คนเป็นผู้ใช้เทคโนโลยี คนเป็นผู้สร้างให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น คนเป็นผู้ใช้ทรัพยากร เป็นผู้ควบคุมทรัพยากร เพราะฉะนั้นต้องสร้างคน สร้างคนแล้วก็สร้างงาน ให้คนทำงาน ทำงานในลักษณะของการเป็นทีมงาน ทำยังไงทำให้คนเหล่านั้นมาทำงานร่วมกันได้ เพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน เรามองความดีซึ่งกันและกัน เราเอาความถนัด เอาความเชี่ยวชาญที่แต่ละส่วนมี เอามาผสมผสานกัน ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่ผมถือว่าคนครับเป็นตัวตั้ง ในโครงการนี้จึงบอกว่า ชุมชนเป็นตัวตั้ง เพราะชุมชนประกอบไปด้วยศูนย์รวมของชีวิต เป็นศูนย์รวมของคน คนแต่ละคนรวมกันเป็นชุมชน ทำให้ชุมชนเกิดความเจริญก้าวหน้า ยั่งยืน และผลนั้นตอบแทนกลับมาสู่แต่ละบุคคลหรือแต่ละครอบครัวครับ
ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในวันนี้ สะท้อนให้เห็นถึงการกระทำของมนุษย์ต่อธรรมชาติ คำถามอยู่ที่ว่า การเรียนรู้ธรรมชาติของมนุษย์โดยการทำลาย มนุษย์เรียนรู้เพียงพอหรือยัง ท่านคือผู้ให้คำตอบ